อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยเราสองคนก็ขอเป็นตัวแทนของทีมงานทุกคนขอโทษ ทุกคนที่มารวมถึงเมื่อวานนี้ด้วย
โอ้ ไม่เป็นไรกิน
แต่ว่าพวกเราเต็มที่กันมากๆเนาะพี่เบลอะไรเงี้ยพี่คนเนี่ยทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครแบบโอ้โหทำงานกันข้ามวันข้ามคืนอะไรเงี้ยอยากจะแบบ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมีแบบมีอะไรที่แบบไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้อะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ นั่นแหละจริงๆอยากขอบคุณทุกคนมากกว่าที่สุดท้ายเราก็ยังเชื่อใจ พวกเราแล้วก็ยังอยากจะมาเจอกันยังอยากจะมาอยู่ ในวันดีๆในวันที่มันเป็นวันที่ เราจะแบบเหมือนว่าจำมันไปอีกแบบตลอดชีวิตเลยนะ
โอ้ รักพวกเธอ รักนะ
สุดท้ายก็คือผมแบบ มันอาจจะนานนิดนึงขอโทษด้วยนะคือ ผมแบบ คือภาพวันนี้เวลาแบบเรามองลงไปอะคือมัน ผมมีความสุขมากทุกครั้งที่แบบผมแบบมีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้เนาะด้วยการยิ่งวันนี้แบบได้ทำกับพีพีอะไรเงี้ยมันเป็นวันพิเศษสำหรับเราทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสได้กลับขึ้นมา ทำอะไรแบบนี้อีกเมื่อไหร่เพราะว่าเดี๋ยวผม จะไป เรียนต่อ อะไรเงี้ยในอีกไม่นานแล้วก็ไม่รู้จะมีโอกาสกลับมาเมื่อไหร่ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนล่วงหน้าแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกๆคนในวันนี้นะครับผม แล้วก็หวังว่า เราจะได้แบบมีแบบวันดีๆแบบนี้ร่วมกันอีกไปหลายๆรอบอะไรเงี้ยรวมกับพีพีแล้วก็รวมกับทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ย
เก่งมากเก่งแล้ว
ทุกคนที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะแล้วก็ทุกคนของเมื่อวานทุกคนของ
ร้องไห้อะ
ตลอดทั้ง การเดินทางของเราสองคนที่มีทุกคนคอย support ครับผม ก็เพลงต่อไปจะเป็นเพลงสุดท้ายเนาะเพลงสุดท้ายของ คอนเสิร์ต ก็ ร้องเพลงนี้ให้กับ กันและกันแล้วก็ร้องให้กับ พวกเราทุกคนนะครับผม